พี่น้องถามคำถามมาด้วยอาจารย์
ครับ
ก็คือถามว่าแล้วถ้าชีอะห์เนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ย เขามาให้สลามเราแหละเราจะทำจะรับเขาไหมจะทำอย่างไร
เวลาที่กล่าวถึงชีอะห์ก็มีบางคนบอกโอ้ชีอะห์ตั้งหลายกลุ่มตั้งหลาย หลายหลายกลุ่มหลายกวนชีอะห์แตกเป็นหลายกลุ่มหลายกวนจริงๆใช่
ครับ
ไม่ได้ว่าอะไร
อืม
แต่กลุ่มที่มันมาเผยแพร่มาเพ่นพ่านในบ้านเรากลุ่มไหนล่ะ
อืมอิหม่ามสิบสอง
อิหม่ามสิบสองที่มีฐานที่มั่นที่เขย่า
ครับ อืมอิหร่านนะอืม
ที่เขย่า
ครับ
โลกอะไรอาหรับ
อืมปัจจุบันเนี่ยอืม
อยู่ทุกวันเนี่ย พยายามแผ่อำนาจ
ครับ
ทุกวันเนี่ยก็คือ
อืมประเทศอิหร่านนะ
เออเพราะงั้นก็บางทีก็ก็เรียกคนกลุ่มนี้ว่าชีอะห์อิหร่าน
ครับ
เพราะปัจจุบันเขามีฐานที่มั่นอยู่ที่อิหร่านแล้วขยายมาที่อิรักแล้วก็ค่อยขยายแผ่อิทธิพลไปเรื่อยชีอะห์
อืม อืม
นั่นแหละชีอะห์อิมามิยะห์อิสนาชะรียะห์
ครับ อืม
เพราะงั้น อย่าไปลากกบเกลื่อนว่าเอ๊ะชีอะห์ อะไรไซดียะห์ไอชีอะห์นั่นไอ้นั่นก็ก็มีล่ะ
ครับ
เวลาเราพูดถึงชีอะห์ในบ้านเรามีชีอะห์ไหนอะ
ครับก็มีนี่แหละอีอิหม่ามสิบสองนี่แหละอิหร่านนี่แหละ
อืม อ่ะชีอะห์อิหม่ามสิบสอง
ครับ
อ่า
อืม
แล้วก็ทำไมนะ
รับสลามได้ไหม
รับสลามได้ไหม
อืมเขามาให้สลามเรา
เวลาเขาให้สลาม คือคนที่พยายามที่จะสร้างความสนิทสนม
ครับ
กับมุสลิมเนี่ย เขาก็จะเริ่มต้นด้วยคำ
ทักทาย
สลาม
คือสร้างภาพให้ดูเป็นเป็นเหมือนกันเหมือนกัน
อาจารย์ ใช่ว่าเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าเป็นเนื้อเดียวกันอาจารย์รอชิดินเห็นไหมในฤดูการเลือกตั้ง
อ่า ครับ
บางทีแปะอะไรที่ไหนกันไม่รู้ขึ้นเวทีอัสสลามุอะลัยกุม
อืม อืมมุสลิมข้างล่างเลย
คืออยากจะเอาใจ
อืมเฮนะเฮ
อยากจะเอาใจมุสลิม
ครับอืม
คิดว่าแหมมัน
อืม
นะ
ครับ
ท่านสสท่านไม่ได้เป็นมุสลิมแต่ท่าน
ให้เกียรติ
ให้สลามให้เกียรติกับมุสลิมให้สลามแก่มุสลิมรับสลามกันเป็นเกลียวเลยว่าอะลัยกุมุสสลามเราะห์มะตุลลอฮ์ดีใจกาเฟรให้สลาม
ครับ อืม ครับ
แต่เวลามุสลิมให้สลามบางทีก็ทำ
ทำเฉย
บางทีเนี่ยเดินสวนกันในห้างเนี่ย
อืม <laughs> กระซิบ
กระซิบกระซิบอ้าวทำไม
อืม
กลัวคนอื่นจะได้ยินกลัวจะได้ยินนี่ไง
ครับ
หรือมันมันเขินมันอายอะไรคำสลาม
อืม
นะก็ให้อัสสลามุอะลัยกุม
ครับวะอะลัยกุมุสสลาม
ก็ให้ก็ให้ปกติเนี่ย
ปกติ
ปกติ
คืออย่าไปเขินอายเพราะว่ามันคือหลักการศาสนา
ใช่
แล้วคุณไม่กล้าที่จะปฏิบัติเรื่องศาสนาแล้วคุณจะเป็นมุสลิมที่
แต่ก็ไม่ไม่ใช่ไปตะโกนลั่นห้างแล้วอัสสลามุอะลัยกุมอะไรอย่างนั้นก็มันมันมันก็เกินไปคือให้ให้ปกติเนี่ย
อืม เกินไปอืม ครับ
ให้ปกติ
คือกล้าแสดงออก
ใช่หรือ บาง บางทีเนี่ยคนดีๆยากจนเขาไม่มีเกียรติในสังคมไม่มีชื่อเสียงอัสสลามุอะลัยกุมเขาให้สลามเรา
ครับ อืม ครับทำทำทำเฉย
จะทำให้ได้ยินนะมัน
อืมเพราะว่าเขาเป็นคนไม่มีเกียรติ
ไปดูที่ใครมาขอสดากอป่ะ
อืม
ไปไปไปให้ไปห้าบาทสิบบาทแล้วไล่ไล่มันไป
ครับ
อืมเห็นไหม
อืม ไปไปเข้าใจแบบนั้นอีก
กับเรา อ่าเขาคิดว่าเอ๊ะ ประเด็นเนี่ยคนดีๆ
ครับ
ที่เขาดูโอ้โหเป็นคนดีมีอีมานเขาให้สลามกับเราเนี่ยรู้ไหมมันมีคุณค่าเท่าไหร่อาจารย์รอชิดีน
อืม มีคุณค่าเท่าไหร่ครับ
มันคือเขาขอดุอาให้เรานะเพราะคำว่าสลามเนี่ยมันไม่ใช่แค่คำทักทาย
อืม ครับที่เราเหมือนกับว่าเป็นการทักทายเจอกัน Hello how are you เหมือนกับต่างศาสนิกที่เขาเชื่อไม่ใช่
อ่า ตอนนี้อาหรับมันก็ก็ก็จะ ก็จะไปไปเอาไปทางฝรั่งละ
อ่า อืมที่ใช้เนี่ย
อาหรับไปไหมเอออย่างฝรั่งเขามี
มี
good morning
อ่า Good morning
อาหรับก็ صباح الخير
อ่าสุบาฮันเครอ่าสุบาฮันคอยอ่าว่าไป
เอ good morning good afternoon
ครับ
good morning good good afternoon good night คือคนไทยเนี่ยเอาเอาเอามาแปลงหมดละ
อืม ครับ
ตามฝรั่งไงอรุณสวัสดิ์
ปัด อืม
ราตรีสวัสดิ์คือคนไทยเอามาแปลงเป็นภาษาไทย
ครับ อืม
อาหรับก็เหมือนกัน
มีเหมือนกัน
อ่ะก็ก็นั้นแหละ อะไรนะว่าไม่
อืมสุบาฮุนเคร
เออซบาฮัลเคร
อืม
เอออะไรมาซานเคร
สุบาฮุน อืม
อืมอะไรนี้ก็
ครับ
แต่ว่าเราก็ลืม ลืมคำสอนศาสนาว่าคำสอนศาสนาว่าระหว่างมุสลิมกับมุสลิมเจอกันทำไง
ครับให้สลาม
อรุณสวัสดิ์ไง
<laughs> มุสลิมกับมุสลิม
ราตรีสวัสดิ์ได้ไงมุสลิมกับมุสลิมไม่ใช่
อืมไม่ใช่ ครับ
เวลาจะเจอกันเวลาจะจากกันก็อัสสลามุอะลัยกุมเพราะมันไม่ใช่เป็นแค่คำทักทายหรือคำกล่าวลา
อืม ครับ อืม
แต่มันคือ
การขอดุอาให้
การขอดุอาด้วย
ครับ
มันมีคุณค่าไง
ครับ
เพราะงั้นคนคนหนึ่งให้สลามกับเราเขาเป็นคนดีมีอีหม่านให้สลามกับเราโอ้จงดีใจจงภูมิใจเพราะขอดุอาให้กับเราเพราะงั้นเวลามุสลิมกับมุสลิมให้สลามกันนะนะหน้าที่คือได้ยินแล้วก็ต้องรับก่อน
ครับ อืม ครับ อืม
จะอะไรยังไงก็ว่ากัน
ครับ
เนี่ยนบีก็บอกว่าเนี่ยฉันจะบอกเคล็ดลับให้จะบอกให้เอาไหมล่ะ
อืม
ที่จะทำให้พวกเจ้ารักกัน
ครับ
ก็คือ ให้สลาม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เพราะมันโกรธขนาดไหนก็ตามเวลาได้ยินสลามต้องรับก่อน
อืม
จะอะไรแต่อะไรสลามอะลัยกุม จะจะโกรธจะอะไรก็ต้อง
ต้องรับ
ต้องรับ
อืม ถ้าถ้าไม่รับนี่คนไม่รับเขาให้แล้วเกิดโทษอีก
ตอนให้นะเป็นซุนนะ
อืม ครับ
แต่รับนะเป็นวาญิบ
รับเป็นวาญิบ
อ่า
ครับ
เป็นวาญิบถ้าคนหนึ่งคนใดรับก็ถือว่าพ้นละแต่ไม่มีใครรับเลยเนี่ยยุ่งละ
อืม
ยุ่งแล้วไม่พ้นนะ
ครับ
ก็ไม่พ้นนั่นระหว่างมุสลิมกับมุสลิมเพราะงั้นบทบัญญัติในเรื่องของสลาม
กับมุสลิม
ใช้ระหว่างมุสลิมกับมุสลิมไม่ได้แปลว่าพอเจอกาเฟรสลามุอะลัยกุม
กับมุสลิม อืมไม่ใช่
อ่าอันนี้เพราะสลามมันคือดุอาด้วยไม่ใช่เป็นแค่คำทักทาย
ครับ อืม
แต่นี้ถ้าในกรณีเป็นคำอวยพรนะอวยพร
ครับ
อย่างอย่างกาเฟร
ครับ
เออโชคดี
อืม
เวลากาเฟร
ครับ
เห็นไหมโชคอ่าอ่าโชคดีไปอันนั้นนั่นคือคำอวยพรไม่ใช่ดุอา
ครับ
คำอวยพรคำอวยพรอย่างนั้นไม่เป็นไรใช้กับกาเฟร แต่มุสลิมก็คือต้อง
อืม ขอจากอัลลอฮ์ก็คือเนี่ยขอความสันติสุขจงประสบแก่ท่าน
ตอนนี้เวลาเราเจอกาเฟรอัสสลามุอะลัยกุม
อืมเรา
มีบทบัญญัติศาสนาให้เรา
ไปทำแบบนั้น
เริ่มสลามกับคนกาเฟรไหม
อืมไม่มี
ไม่มีนะ
ครับ
แต่ว่าความที่เราชินบางทีก็ก็ติด
อืม
บางทีลูกค้า
ครับ
โทรมาคุยเออเดี๋ยวอีเดี๋ยวพอสั่งงานเขาบอกเอาเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเสร็จอินชาอัลลอฮ์
ครับ อ่า ครับคือคือติดปาก
เราคุย อ่าเราก็ติด
ครับ
บางทีมันก็ติดมันก็หลุดเขาฮะอะไรนะ
อืม
นี่ก็อ่า ขอมาอัฟอ่ะแล้วอะไรอัพอะไรอัพ
ครับ เออ
อ่าเขาก็ไม่รู้
ครับ
เพราะ
คือคือเราเคยชินพูดคุยกับมุสลิมไง
อ่า
จังหวะพอเราเจอคือเราทำอาชีพค้าขายเจอลูกค้ามาเราก็ไปไปใช้คำพูดเหมือนกับมุสลิม
อ่าเคยไหม
เคย
อ่ามันติดใช่ไหม
อืม ติดอืม
แต่ว่าในกรณีของ คำสลาม
ครับ
หรือบางทีถ้าติดเราไม่ได้เจตนาอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะ
อืม ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราเจตนาที่จะให้สลามกับกาเฟร
อืม
อย่า
ครับ
แม้กระทั่งในหมู่ของพวกยะฮูดและนัศรอนบีก็ยังห้ามเลยลาตับดะอุลยะฮูดวันนัศรอบิสสลามพวกเจ้าอย่าได้เริ่มต้นให้สลาม
อืม ครับ กับพวกเขา
กับพวกยะฮูด
ยะฮูดนาซอรอชาวคริสต์
หรือพวกนัศรอไม่ใช่เจอว่าอัสสลามุอะลัยกุม
ห้าม
เพราะคำนี้เนี่ยมันมีมันมีคุณค่ามันมีราคาตอนนี้เอาละเราไม่ให้กับเขาละ
ครับ
แต่เขาให้กับเรา
เขาให้กับเราเนี่ยปัญหาที่ที่เขาถามมา
เขาให้เราอย่างอย่างอย่างอาแปะเมื่อกี้นะอย่างท่านสสขึ้นเวที
ครับ อืม
อัสสลามุอะไรจะเอาให้ชัด
จะเอาให้ชัด
เออจะเอาให้ชัดอัสสลามเอ้เราเราก็แปลกนะ
อืม
อย่างอย่างคำว่าฮาลาล
อ่าฮาลาล
เอ๊ะพูดกันไม่ได้
อืมฮาลาลฮาลาลอืม
ฮาลาล ฮาลาลฮาลาวอย่างเงี้ยไหม
<laughs> เออ
อาหารฮาลาล
อืม
ฮาลาลเอ๊ะมันมันอะไรมันยากอะไรไม่รู้
ครับ อืม ลิ้นแข็ง
ลิ้นก็ไม่เคยนะฮาลาลก็ฮาลาล
ครับ อืม
ฮาลาลเนี่ยฮาลาล
ครับ คือเขาไม่สามารถที่จะออกเสียงสำเนียงได้เพราะเขาไม่คุ้นไม่คุ้นชิน
อ่า
กับภาษาอาหรับ
อ่าจะให้ชัดอัสสลามุอะลัยกุมเนี่ย
อืมครับ
เราก็ด
ดีใจ
ีใจ
อืม
คือในกรณีของ คนที่ไม่ได้เป็นมุสลิม
ครับให้สลาม
แล้วก็ให้สลามมันก็มีร่องรอยแบบอย่าง จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเหตุการณ์ที่ท่านนบีกับท่านหญิงไอชะห์อยู่ด้วยกันเนี่ยนะ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม
พวกบาทหลวงยะฮูดเดินผ่านไปแล้วก็กล่าวอัสสลามุอะลัยกุม
อืมอะไรนะอาจารย์
อัสซามูไม่ใช่
อัสซามูไม่ใช่อัสสลามนะ
ไม่ใช่ ไม่ตกลามไป
ครับ
อัสซามู
อัสซามู
อัสซามุอะลัยกุมวันนั้นเวลาเราจะให้สลามเราต้อง
ครับ
ให้ชัดเลยนะ
ให้ชัดให้ชัด เพราะว่าไอ้อัสซามูนี่ความหมายมัน
อัลเมาตุ
คือขอให้ตาย
ขอให้ตายโหงตายหา
อืม คนละความหมายเลยนะ
คนละความหมายคือถ้าฟังฟังผ่านๆอาจจะเอ๊ะ
ครับ คล้ายๆกัน
คล้ายกัน
อืม
อัสซามูกับอัสสลามู
ครับ
อาจจะคล้ายๆกัน
แต่ในเหตุการณ์นี้ก็คือท่านหญิงไอชากับท่านนบีอยู่ด้วยกันและมีบาทหลวงชาวยะฮูดผ่านมา
อ่า ก็
มาบอกกล่าวกับท่านนบีอัสซามุ
อัสสลามุอะลัยกุม
อืมแล้วนบีว่าไงครับ
คือนบีก็ได้ยิน
ครับ
แต่ท่านหญิงไอชาก็ได้ยินแต่ท่านหญิงไอชาพอได้ยินแล้วก็
อืม ปี๊ดเลยปี๊ดโมโห
ปี๊ด ปี๊ดเลยสวนเลยพวกเอ็งอะไรไอ้ลูกหมูไอ้ลูก
ครับ อืม
ไอ้ลูกหมา
ครับ
อะไรนะสวน
ครับคือด่าแล้ว
คือคือนบีฮะ
ไม่พอใจ
ไอชาเอ้ย
ครับ
ท่านหญิงไอชาก็บอกว่าท่านนบีท่านไม่ได้ยินเนี่ยมันว่ายังไงกับท่านเนี่ย
อืมนบีตำหนิ
อ่านบี ไม่ได้ยินเนี่ยมันว่ายังไงกับท่านน่ะ
ครับ
นบีก็บอกเล่าแล้วเธอไม่ได้ยินไงฉันฉันฉันว่าอะไรตอบกลับไป
อืม
นบีก็บอกอะไรกะแค่นั้น
ครับ
แปลว่าเองก็เหมือนกัน
อืม
อะไรกะแปลว่าเองก็เหมือนกัน
ครับ
คือให้มายังไงก็ ว่าอะไรกะ
ว่าอะไรกะแค่นี้พอ
เองก็เหมือนกัน
ครับ
อืมแค่นั้น
นี่ก็คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าเป็นคนต่างศาสนิกคนกาเฟรเขามาให้สลามเราสุนนะนบีให้ตอบกลับไปว่าอะไรกะแค่นั้นใช่ไหม
คือไม่ไม่มีบทบัญญัติให้รับ
อืม ครับ
แต่ถ้าจะแต่ถ้าจะจะตอบก็ตอบแค่นั้นแหละ
ว่าอะไรกะ
ว่าอะไรกะแค่นั้นแหละ
อืม ก็ชัน
คือนั่น
ก็ทันด้วยเหมือนกัน
อ่านั่นนั่นกาเฟรนะ
ครับ
นั่นกาเฟร แต่ ในกรณีของชีอะห์
อาชีอะห์
อิมามียะห์อิสนาชะรียะห์เมื่อกี้อาจารย์รอชิดีนว่าเขาคือใคร
อืม นี่ กาเฟรคือเป็นมุนาฟิก
คือเป็นมุนาฟิกีน
ครับ
คือคนที่กลับกลอกทางด้าน
อืม
การศรัทธา
ครับและอัลลอฮ์บอกด้วยว่าเป็นเป็นชาวนรกที่อยู่ต่ำสุด
ใช่ไหม ที่ ดึงมุสลิมออกจากอิสลามเพราะงั้น
ครับ
ก็ไม่มีบทบัญญัติที่จะต้องไปรับ
อืม
ไปรับสลามกับเขา
ครับถ้าเขายื่นมือมาล่ะอาจารย์ เขายื่นมือมา
ถ้า
ตบตบทิ้งเลยไหม
เมื่อ
อืม
เมื่อวันซืนผมบรรยาย
ครับ
ผมบรรยายที่
มุมฮาลาล
มุมฮาลาน
อืมมีตัวแทนของชีอะห์มา
ตะวันศุกร์ อ่ะก็เวลาเลิกแล้วเราก็ไม่รู้ก็มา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 ยืนข้างหน้าอัสสลามุอะลัยกุมก็ให้สลามเราก็รับสลาม
ครับ
เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเราก็พี่น้องมุสลิมเราเห็นเป็นมุสลิมเราก็ต้องรับสลามก่อน
เราก็รับสลาม ครับ ครับ ครับ
แต่พอเขาให้สลามเสร็จได้เสร็จเขาก็รายงานตัวว่าเขาเขาเนี่ยคือชีอะห์
อื ม ครับ
อ่าอย่างนั้นเราเรา
ถอนคำพูด
ฮะ
ต้องถอนคำพูดไหม
<laughs> ก็ที่เราไม่รู้ไง
ครับ
อันนั้นไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้ารู้เราก็ไม่ไม่
เราก็ไม่ตอบรับ
อ่าไม่จำเป็นต้องไปรับแต่เราก็ก็ได้อ่ะเขาอาจจะมาศึกษาอาจจะมาเรียนรู้อาจจะมาเข้าใจอ่ะ เราก็ให้ความเข้าใจกับเขา
อืม
อืม เวลานบีเขียนจดหมายไปถึง เชิญชวน
ครับ
ให้ กษัตริย์ให้ผู้มีอำนาจในกลุ่มแคว้นต่างๆให้ได้รับอิสลามก็ให้ซอฮาบะห์เขียนสิ
ครับให้ใครเขียนอาจารย์ ให้ซอฮาบะห์เขียน
เพราะนบีเขียนเขียนเองไม่เป็น
เขียนหนังสือไม่เป็น อืม
ให้ซอฮาบะห์เพราะว่าคนที่ทำหน้าที่ จดวะฮีอัลกุรอานหรือบางคนก็จดหะดีษบางคนก็ทำหน้าที่เขียน
ครับ อืม
ร่างจดหมายให้ให้ท่านนบีก็
ครับ
เวลานบีขึ้นต้นนบีก็จะไม่ได้ขึ้นต้นหัว จดหมายด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมไม่ใช่นบีจะใช้คำว่าสลามุนอาลามานิตบะฮุดา
อืม อืม ก็คือ
ก็ก็ สันติจงมีแด่ผู้เจริญตามทางนำ
เจริญรอยตาม ครับ อืม
คือก็ไม่ได้ระบุ ใครที่เจริญรอยตามทางนำก็
ก็จะได้ได้ความสันติ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ระบุไม่เหมือนกับอัสสลามุอะลัยกุม
ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมเนี่ยเป็นเป็นขอดุอาใช่ไหม
ครับ
ขอความสันติ
อืม
ขอจากใครขอจากอัลลอฮ์
อัลลอฮ์
อ่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ความเมตตาจากอัลลอฮ์
ครับ
วะบะเราะกาตุฮ์ความจำเริญ
จำเริญด้วย
ความเป็นสิริมงคลจากอัลลอฮ์จงมีแด่ท่านได้โปรดประสบแด่ท่านเห็นไหม
มีแด่ท่านอืม ครับ
อ่าเนี่ยขอต่ออัลลอฮ์ให้
อืมให้กับมุสลิม
อ่าจะไม่ไม่ว่าจะคนเดียวก็กุ้ม
กุ้ม
จะสองคนก็กุ้มจะหลายคนก็กุ้ม
อืม ครับ
อ่าทำไมอ่ะคือถ้าในแง่ของภาษาอาจารย์รอชิดินถ้าในแง่ของภาษาคนเดียวเนี่ยอัสสลามุอะลัยกะถ้าสองคนอัสสลามุอะลัยกุมา
อืม ครับ อืม ครับ
ถ้าหลายคนอัสสลามุอะลัยกุม
ครับ
เอ๊ะทำไมเวลาเจอคนเดียวก็กุ้มเอ้ยสองคนก็กุ้มเอ้ยหลายคนก็กุ้มเอ๊ะมันยังไง
อืม
อันนี้เรื่องของศาสนา
ศาสนาครับ
แต่เรื่องเรื่องของศาสนาเอ๊ะแล้วมันไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของภาษาเลย
อืม อืม
ภาษาต้องตามศาสนา
ครับ
ไม่ใช่แก้ศาสนาให้ตามภาษา
ครับ
เข้าใจประเด็นไหม
อืมเข้าใจ
อ่าเพราะเพราะหลักของภาษาบอกว่าถ้าคนเดียวต้องอัสสลามุอะลัยกะ
ครับ
สองคนกูมาหลายคนกุ้มนั่นคือคือหลักภาษา
ครับ ครับ หลักภาษา
ในการใช้ภาษา
ครับ
แต่ทางศาสนาว่าไง
อืม
พอนบีสอนอัสสลามุอะลัยกุม
ครับ
ก็อัสสลามุอะลัยคนเดียวก็กุ้มสองคนก็กุ้มสามคนก็กุ้มแล้วจะทำไงจะแก้ศาสนาให้เป็นไปตามภาษา
อืม
หรือจะเอาภาษามาอธิบาย
ศาสนา
ให้ให้ตรงตามคำสอนของศาสนา จะทำยังไง
อืม ครับ
ไม่ใช่ดึงศาสนาแก้คำสอนของนบีแก้คำสอนของอัลลอฮ์ไปตาม
ไปไป ไปตามภาษา
กฎเกณฑ์ของซิบวัยนะ
อืม
นักนักภาษาอย่างนั้น
นักภาษา
ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่
อืม
เพราะงั้นบรรดานักวิชาการจึงพิจารณาเอ๊ะทำไมอัสสลามุอะลัยกุมคนเดียวกับอัสสลามุอะลัยกุมเอ๊ะให้แก่ใครบ้างอ่ะ
อืม ครับ ก็ไปคิดวิเคราะห์รวมทั้งมาลาอิกะฮ์ที่มาด้วยหรือเปล่าเอออย่างนั้นหรือเปล่า
อ่าก็อ่าก็ก็ก็นั่นแหละก็นั่นคือการอธิบายความ
ครับ
ให้อธิบายอธิบายขยายความคือเอาเอาเอาภาษา
ครับ
มาอธิบายไม่ไม่ใช่เอาลากลากศาสนาไปให้
ศาสนาไปไปตามภาษา
ไปแก้ตามภาษางั้นก็ไม่ใช่
อืม ครับ
ไม่ใช่
อืม
เพราะงั้นในกรณีของคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิม
อืม ก็ไม่มีศาสนาสั่งใช้ให้รับ
อ่าแล้วก็อย่างชีอะห์อิหมามิยะห์อิสนาชะรียะห์
อืมก็เช่นเดียวกัน
เป็นมุสลิมมั้ยล่ะ
ก็ไม่ใช่มุสลิม
เพราะเวลาเจอจะต้องอัสสลามุอะลัยกุมต้องให้เขาไหม
อืมก็ไม่ต้องให้
แล้วเวลาเขาให้
อืมก็ไม่ต้องรับ
อัสสลามุอะลัยกุมก็ไม่ได้มี กฎเกณฑ์คำสอนของศาสนาจะต้องวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
บทบัญญัติให้รับ ครับ อืมไม่ต้องเลย
ไม่ต้อง
ครับ
ไม่ต้อง
อืมก็ถ้าจะเอาสั้นๆสมมติถ้าจะรับก็
ให้มาไงก็วะอะลัยกะ
ว่าว่าอะไรกะแค่นี้ก็เป็นอันเพียงพอแล้ว
อืม อะไรกะ
ครับผม
สั้นๆพอแล้ว
อืม
เหมือนกัน
เหมือนกัน ครับ
อืม